Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ เปิดบ้านต้อนรับทายาทนักร้องรุ่นใหญ่ทิกเกอร์แอลลี่ ที่มาครั้งนี้ก็เล่นรุ่นพี่ซะแล้ว
นี่พี่ถามจริงนะ สมมุติถ้าเข้าไปถึงรอบสุดท้ายอะแล้วต้องใบ้ชื่อดารานอกจากแม่กับพ่อแล้วรู้จักใครอีก
นี่ชื่ออะไร
น้อยพี่น้อยพงงามอ่ะน้อยพี่น้อยพงงามอ่ะ
น้อยพงงาม คนสุดท้าย คนนี้ใคร
พี่ก๊อฟ Fucking Hero
พี่กอล์ฟ Fucking Hero เหรอ
โบราณว่าไว้ อยู่บ้านนายฝรั่งอย่านิ่งดูดาย ออกมาปล่อยเสียงหัวเราะให้ฮากระจายลั่นบ้าน
กลับเข้าสู่ Hollywood Game Night นะคะ ตอนนี้รับหน้าที่แทนพี่วิลลี่นะคะ ซึ่งตอนนี้ เป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ตอนนี้กลับมารายการของเราแล้ว อัปเดตกันนิดนึงดีกว่าว่าใครมีอะไรให้เราได้ติดตามบ้าง
ทีมเราผลงาน
วันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 18:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus